ให้ก็ได้น้องๆท่านนายกมอบให้แล้ว ไม่ได้หักไปไหนให้เขาไปเลยเป็นทุนการศึกษา นี่นะ ระหว่างทางด้านทีมงานส่งไม้สูงกับโจชิงร้อย ความสามารถพิเศษขอบคุณพี่น้องชาวตำบลธัญบุรีทุกท่าน นี่นะครับ นะโอ้ ไปไหนแล้วพี่รอดโอ้ยค่อยๆเอามือเถือกผู้เชือก เออผู้เชือก ไม่เอาออกมันก็เดินอันนี้ก็ดึงเชือกอยู่แล้วใจเย็นๆใจเย็นๆเออสมใจเย็นๆก่อนเออไปไหนล่ะโอ้ ไปหาท่านนายกบอกไปใกล้ๆโจ้ชิงเลย เปิดนายกเปียกเลย และท่านสจน้ำอ้อยครับนี่ครับท่านสุดยอดแล้ว เราดูสิงโตระดับประเทศลูกหลวงพ่อโบสถ์บนครับ เราชมด้านล่างไปแล้วดูด้านบนกันอีก กับครอบครัวไม้สูง สองไม้สูง โอ้โห จับเวลา ครึ่งชั่วโมงกว่าคนเดียวครับ นี่นะครับ ทางด้านการแสดง สรีระความงดงามของตำนานการเชิดสิงโต ไม้แบบนี้ของทางด้านการแสดงนี่ เขาบอกว่าบรรดาพี่น้อง ท่านอาจจะเคยเห็นสิงโตมามากมายแต่ท่านรู้ประวัติ ไม้แบบนี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ทำการแสดงในลำเรือเขาบอกไม้ก็บอกสูงสูง ผ่านหน้าพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ ราชโอรสของประเทศญี่ปุ่นปัจจุบันนี้พระองค์ท่านเป็นถึงองค์จักรพรรดิของประเทศญี่ปุ่น ทำการแสดงสิงโต นี่นะครับครอบครัวไม้สูงรับหน้าที่ทำการแสดงในตำนานของการเชิดสิงโต ก็ขอบคุณนายก เบี้ยวครับและท่านสจน้ำอ้อย ทางด้านการแสดงที่เป็นรูปแบบของการอนุรักษ์ เพื่อให้ลูกหลานได้สืบต่อ เขาบอกสิงโตขึ้นไปด้านบนเขาบอกเอ๊ะมันขึ้นไปทำไม ขึ้นไปเขาบอกมองมาด้านล่าง มีแต่ความอุดมสมบูรณ์โอ้ยใจเย็นๆตัวเปล่าตอนนี้มีหัวนะ มันจะเห็นไม่เห็นเนี่ยต้องดูมันอันตราย ท่านวามหาราชครับท่านนายกกฤษดาและท่านสจยุทธเยาจัดเต็มครับ ให้พี่น้องตำบลธัญบุรี รูปแบบของทางด้านการเชิดสิงโตหนึ่งเดียวในโลกครับ เขาบอกสรีระความงดงาม และความสวยงามของตำนานการเชิดสิงโต ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ เราดูแบบนี้ครับเขาบอกดู น้องห้ามลอกเลียนแบบ โอ้โหขอบคุณท่านนายกนะขอบคุณพี่ๆครับ นะไม่มีหักนะบางคนโอ้โหได้ไม่ดีไม่หักเด็ก ให้ไปเป็นทุนการศึกษา ชีวิต ทางด้านการแสดงที่ผ่านมาแบบนี้ผมเด็กขนาดนี้ผมยังไม่เล่นถึงขนาดนี้ เออ มีลูกผมก็ไม่ให้เล่น มันเสียวเออดีว่าลูกผมไม่ทำเว็บไซต์ เออฝึกให้ทำ ดูแลทางด้านเว็บไซต์ของอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทยอยู่ นะเขาบอกแต่ละคนนี้ ต้องฝึกต้องฝนครับ เด็กนี่ขึ้นไปบางทีมันช็อกเอาเลย แต่เรามีลูกมีเต้าบอกโอ้โห อันนี้ผมพูดเรื่องจริงใครมีลูกอยากจะฝากไปเล่นติดต่อพี่เลาะได้ หรือท่านนายกก็ได้เอาไปลองดูสักงานหนึ่งแต่ไม่มีประกันชีวิตนะผมบอกซะก่อนค่าตัวสองร้อยห้าสิบ เฮ้ยทำอะไร สิงโตพ่นไฟเฉลิมฉลอง เพื่อยกองค์พระแก้วมรกตขึ้นสู่วัดพระแก้วย้อนกลับไปในอดีต เมื่อสมัยรัชกาลที่หนึ่งครับกับอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทย นี่คือความจริงครับที่ปรากฏไว้ ในบันทึกตำนานของอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทย เขาบอกความเป็นไปได้ที่พวกเรา ช่วยกันอนุรักษ์ให้ลูกหลานได้ดูหนึ่งเดียวในโลก ความให้สูงจัดเต็มครับปีนี้ โดยท่านนายกกฤษดาหรือว่านายกเบี้ยวท่านสจน้ำอ้อย เริ่มฉลองห้าธันวามหาราชครับ ความสวยงามของตำนานการเชิดสิงโต ที่โด่งดังที่สุด การแสดงแต่ละครั้งครับมีความหมาย ย้อนกลับไปในอดีตเขาบอกสิงโตพ่นไฟ ทำการแสดงยกองค์พระแก้วมรกตขึ้นสู่วัดพระแก้วได้จดบันทึกไว้ในกรมศิลปากร นี่นะครับแต่ท่านต้องหาให้เจอครับ ผมในนามอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทยรับผิดชอบทุกคำพูด ต้องค้นคว้า สร้างเป็นตำนานให้ลูกหลานได้สืบต่อ เขาบอกการอนุรักษ์ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สิงโตต่างชาติเข้ามาเยอะ เราต้องอย่าลืมรากเหง้าครับ เราคนไทยด้วยกันครับมีพ่อเดียวกันครับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาราช ท่านนายกเบี้ยวบอกวันนี้จัดเต็ม นี่ครับและท่านสจน้ำอ้อย เขาบอกจัดการแสดงเพื่อถวายองค์พ่อ ห้าธันวามหาราชครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทีมงานของบอลเชิญยิ้ม หนึ่งเดียวในโลกครับ เขาบอกว่าการแสดงแบบนี้ สิงโตทั่วประเทศไทยให้การยอมรับกับครอบครัวไม้สูง จากรายการกระบี่มือหนึ่งอันนี้ของจริงครับ ออกรายการไทยมุงพร้อมผมก็ธนบุรีไปดูกันได้ครับในเว็บไซต์ของผม จดบันทึกไว้ให้ลูกหลาน ได้ดูหลายหลายสิบปีผ่านมา เขาบอกสังขาร อายุมากขึ้นแต่ฝีมือไม่เคยลดหย่อน มีแต่พัฒนาตัวเองครับวันนี้โอ้ เป็นกำลังใจสักครั้งตบมือดังๆครับมา ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะครับนี่โอ้โหเวลาผ่านไป นี่นะ เดี๋ยวท่านจะเห็นครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ที่ผมกล่าวไว้ เมื่อกี้สิงโตพ่นไฟ แสดงเพื่อยกองค์พระแก้วมรกตขึ้นสู่วัดพระแก้ว มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ให้นายกกฤษดาหรือว่านายกเบี้ยวและท่านสจ ยุพเยาสจอ้อยเฮงเฮงรวยรวยและพี่น้องตำบลธัญบุรีเฮงรวยรวยใครตบมือขอให้รวย เฉลิมฉลองห้าธันวามหาราช องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความเป็นสิริมงคลของพี่น้องปวงชนชาวไทย กับตำนานการเชิดสิงโตของ ลูกหลวงพ่อโบสถ์บน เอายุคแบบยุคพัฒนา ความสามารถพิเศษของคนไทย ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ กับการแสดงบนปลายเสา ยุคไฮเทค ท่านนายกเบี้ยวท่านสจน้อย ต้นอีกแล้ว เพื่อปืนดังๆให้กำลังใจสิงโต บุญแบบนี้ นี่นะแสดงถวายองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก และ จักรพรรดิของประเทศญี่ปุ่นและเจ้าหญิงมิชิโกะโอ้โหกี่รอบกี่รอบเอาเอาหมุนหมุนเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวโอ้ยเอาผูกหมดคนยังไม่เลิกหมดอีกเอาเอาปล่อยมือปล่อยมือดังๆโอ้โหปล่อยมืออีกแล้วโอ้ อย่าปล่อยทำไมเอาเอาไปผูกกันพิบตาเออเอาหมดเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวโอ้โหเป็นลูกข่างเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเตี้ยวเตี้ยวเอาปล่อยมืออีกแล้วโอ้โห เอาเอาหมดหมดหมดอีกแล้ว เสียงปรบมือดังๆครับครอบครัวไปสูง โอ้โห เทิดไทยองค์ราชันครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมพวกเรา จะโดยท่านนายกเบี้ยวกฤษดานะครับท่านนายกกฤษดาและท่านสจน้ำอ้อยท่านสจยุพเยาศรีกฤษดา นี่นะครับแปะ ก็ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับท่านนายกกฤษดาหลีนวรัตน์และทางด้านท่านสจยุพเยาหลีนวรัตน์ทั้งสองท่าน เทิดพระเกียรติครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้า โอ้โหวันนี้ เขาบอกว่าเราคนไทยด้วยกันครับมีพ่อคนเดียวกัน จัดการยิ่งใหญ่แบบนี้ที่นี่ผมถามเลยว่าที่นี่มีเพียงที่เดียว การแสดงครั้งนี้ครับ ให้โดนล้มหล่นก่อนโอ้โห แล้วจะไปลงยังไงอีกแล้วยังมีลีลาอีกเหรอ เออสิงโตในอดีตเขาลงแบบนี้ นี่นะครับอ้าว ปรบมือเป็นกำลังใจครับกับครอบครัวไม้สูง